Top 5 Luxury Brand ประจำปีนี้จะมีอะไรบ้างติดตามกันใน Hi So Happenings ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะพบกับแพนในช่วง High So Happenings นะคะ และในช่วงนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารกันในแวดวงไฮโซและ Celebrities ทั้งในและต่างประเทศกันค่ะ มากันที่ผู้ที่กำลังจะทำธุรกิจออนไลน์นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณศุภชัยกาญจนศักดิ์ชัยค่ะ ก็จะมาแนะนำธุรกิจของเขานะคะ นั่นก็คือระบบการชำระเงินออนไลน์นั่นเองค่ะ ศุภชัย กาญจนศักดิ์ชัยนะคะไฮโซรุ่นใหม่จบการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์จาก Boston University และปริญญาโทด้านการบริหารธุรกิจสาขาธุรกิจระหว่างประเทศจาก Thunderbird School of Global ประเทศสหรัฐอเมริกา ด้วยความหลงใหลบวกกับความชำนาญในด้านการเงิน และทำธุรกิจออนไลน์นี้เอง จึงนำมาสู่การเข้ามาร่วมถือหุ้นบริษัท Pay Solution ค่ะ
ตอนนี้มีบริษัทชื่อPay Solution เป็นบริษัทที่เป็น solution เกี่ยวกับทางด้าน Payment Gateway ธุรกิจหลักๆ ก็คือเป็นการ facilitate การชำระเงินผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับก็แต่เราจะทำเป็น solution เพื่อที่จะเจาะเข้าไปสู่ SME ของประเทศไทย ตัว SME เองเนี่ยครับมันมี target ให้เล่นตรงนี้ได้ค่อนข้างที่จะเยอะ เราก็เข้าเป็น solution เพื่อที่จะให้ SME พวกอย่างเงี้ยมาทำงานได้สะดวก ครับก็เวลาใครอยากจะเปิดร้านค้าออนไลน์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีระบบ back end ให้ก็คือเป็น shopping cart หรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะใครที่สนใจธุรกิจออนไลน์ก็ไปสอบถามคุณศุภชัยได้นะคะ